สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนอีกแล้วนะคะ กับ กับน้องยีนหนูยีนนะคะ กับแนวทางจ้า แนวทางนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางวันที่หนึ่งนะคะ แนวทางวันที่หนึ่งนะคะ แนวทางฮานอยสามนอยจ้ะพี่น้องจ้า งวดวันที่หนึ่งก็ ยังปังอยู่นะคะสำหรับแนวทางฮานอยเนาะ สำหรับแนวทางไทยในงวดวันที่หนึ่งก็จอดจะพี่น้องจอดเนาะ จอดค่ะจอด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 ไม่เจวเลยจ้าพี่น้องจ้า แต่ก็ยังดีนะคะที่ฮานอยสามนอยของเรายังไม่จอดนะคะ ยังไปได้ดีอยู่จ้าพี่น้องจ้าสำหรับอันนี้สูตรสองเนาะ สูตรสองก็ยังเดินดีอยู่นะคะยังไม่ไปไหนนะคะยัง ไปได้เรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับสูตรสองเนาะ ก็ งวดวันที่หนึ่งก็ยังมาทุกสูตรอยู่นะคะยังมาทุกสูตรอยู่นะคะ ช่วงนี้ยีนก็เน้นรอบให้นะคะก็ยังโอเคนะคะรอบที่ยีนเน้นให้เนาะก็ มีเข้าบ้างมีหลุดบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะอย่างสูตรสองนี่ ยีนเน้นให้พิเศษกับปกติใช่ไหมคะ พิเศษกับปกติพิเศษไม่มานะคะพิเศษไม่มานะคะพิเศษมาหนึ่งเนาะพิเศษมาหนึ่งนะคะ พิเศษมาหนึ่ง พิเศษไม่มาจ้าพี่น้องจ๋ามา มาปกติกับ วี ไอ พี นะคะเห็นไหมคะมันบางทีบางทีมันก็ เป็นอย่างนี้แหละค่ะมันก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะสำหรับรอบแต่ยีนก็เน้นให้บ้างนะคะ แต่ก็คือมารอบ พิเศษไม่มาแต่ปกติมานะคะปกติมา สองเด้งเลยจ้ะพี่น้องจ๋าบนล่างจ้ะก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะ ได้รอบปกติก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะสอง สองเด้งเลยจ้ะพี่น้องจ๋าบนล่าง แต่ยีนเน้นเน้นได้รอบเดียวนะคะเน้นได้เจ็ดเจ็ดนะคะแต่เจ็ดแปดไม่ได้เน้นนะคะแต่ยีน แต่ยีนเจาะให้เด่นละห้าคู่เท่านั้นนะคะพี่น้องก็ต้องพิจารณาดูด้วยนะคะ บางคนก็จะอาจจะไม่ชอบเหมือนกันเนาะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบเหมือนยีนตัวที่ยีนเน้นก็ไม่ใช่ว่าจะมาตลอดนะคะสำหรับเก้าหนึ่งนะคะมารอบ วี ไอ พี นะคะ หนึ่งเก้านะคะสำหรับตัวเน้นตัวนี้เนาะมารอบ วี ไอ พี ถ้าใครตามไป วี ไอ พี อีกก็อาจจะเจอนะคะ ก็อาจจะเจอเนาะอาจจะโชคดีกัน แต่รอบปกตินะคะรอบปกติ เจ็ดเจ็ดนะคะ อันนี้ยินตัวเน้นที่ยีนเน้นให้อันนี้เข้านะคะเป๊ะๆเนาะ สองตัวบนนะคะเจ็ดเจ็ดสำหรับเจ็ดแปดอันนี้ไม่ได้เน้นให้นะคะ ก็มาแปดเจ็ดนะคะ สองเด้งจ้ะพี่น้องจ๋า แต่พิเศษไม่มาก็ ก็ไม่เป็นไรนะคะปกติปกติมานะคะส่วนมากสูตรสองก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะหลุดยากอยู่ยีนก็บอกตลอดเนาะตอนที่ยีนยังไม่ได้เน้นรอบให้ก็จะอยู่ประมาณพิเศษกับปกตินี่แหละเนาะ วันนี้ก็จะมาตามต่อสูตรสองให้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนสูตรหนึ่งยีนก็ลงไปให้แล้ว สูตรหนึ่งนะคะยีนก็ลืม ลืมติ๊ก สี่หนึ่งด้วยนะคะพี่น้องขาเนาะ สูตรหนึ่งที่ยีนลงไปให้ยีนลืม ลืมบอกนี่ด้วยเนาะว่าสูตรหนึ่ง มารอบ วี ไอ พี เนาะ ยีนก็ไปติ๊กแต่รอบพิเศษ รอบพิเศษ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งหกหกหนึ่งนะคะแล้วก็หนึ่งเก้านะคะลืมลืมสี่หนึ่งนะคะสำหรับสูตรหนึ่งนะคะ น้อง เอฟ ซี ที่ที่ที่ไปชมสูตรหนึ่งนะคะยีนลืมติ๊กสี่หนึ่งนะคะสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ยีนเน้นให้พิเศษเนาะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวของงวดวันที่หนึ่งนะคะ พิเศษกับ วี ไอ พี จ้ะก็มาพิเศษกับ วี ไอ พี นะคะบนล่างนะคะทั้งทั้งสองรอบเลยนะคะ วันนี้ยีนก็จะมาตามสูตรสอง ให้ได้รับชมรับฟังกันต่อนะคะอันนี้ยีน นี้ยีนก็จะมาตามสูตรสองให้เหมือนเดิมนะคะ สูตรสองจากพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงจากพี่น้องจ๋า ส่วนสูตรสองเนาะสูตรสองก็ มารอบ วี ไอ พี ด้วยนะคะหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งนะคะ อินเน้นได้เก้าหนึ่งเนาะ อันนี้ยีนเพียง เน้นให้เฉยๆนะคะว่าที่ยีนเน้นรอบให้ว่าจะมาตามรอบที่ยีนเน้นให้ไหมพี่น้องก็ชมพิจารณาดูด้วยนะคะ แต่ส่วนมาก ก็ต้องพิเศษปกติเรียงกันมาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ผ่านมายีนก็ไม่ได้เน้นให้นะคะอันนี้ยีนลองเน้นให้ ลองดู ลองดูนะคะพี่น้องก็พิจารณาไปด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาตามต่อสูตรสองจ้า สูตรสองนะคะงวดวันที่สองจ้า วันที่สองเดือนสามนะคะปีหกสี่จ้า ค่ะวันนี้ก็จะมาตามต่อนะคะวันที่สองเนาะกับแนวทางนะคะ แนวทางฮานอย สามนอยจ้าสามนอยนะคะ กับสูตรสองนะคะ สูตรสองตัวเด่นก็จะมีสองตัวนะคะกับตัวเด่น อันนี้ตัวเด่นจะได้ตัวไหนมานะคะ ยีนก็จะเจาะให้เด่นละห้าคู่เท่าเดิมนะคะ สำหรับสายวิ่งสายลูดก็ ตัวเด่นเลยนะคะวันนี้เด่นหนึ่งนะคะหนึ่งกับ สามจ้า หนึ่งกับสามนะคะ ยินจะลองเน้นให้ดูนะคะยิน เน้นให้สามนะคะ เน้นสามนะคะ แต่ส่วนมากตัวเด่นสูตรสองแล้วก็จะมาทั้งสองตัวนะคะส่วนมากนะคะอันนี้ยินเน้นให้ตัวเดียวนะคะลองเน้นให้ดูนะคะว่า ตัวไหนจะมากันแน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ส่วนมากจะมาด้วยกันอยู่นะคะ ไม่อย่างวันที่หนึ่งเนาะเจ็ดก็มาเก้าก็มานะคะมาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะมานะคะ แต่ยินว่าน่าจะมาทั้งสองตัวนะคะ ยินยินว่าน่าจะมาทั้งสองตัวนะคะสำหรับหนึ่งกับสาม มั่นใจนะคะว่าน่าจะสองตัวเลยนะคะอันนี้เน้นให้ตัวเดียวนะคะว่ายินจะเน้นถูกตัวหรือเปล่าแต่ยินคิดว่าเป็นทั้งสองตัวเลยล่ะค่ะ สำหรับเด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งก็จะมี หนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งสอง จะเขียนตัวใหญ่ๆให้นะคะ ยินก็ว่าใหญ่แล้วนะคะสำหรับเท่านี้เนาะ หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสามนะคะจะมาด้วยกันไหมบางทีก็จะมาด้วยกันอยู่นะคะ ก็หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งห้าจ้า เด่นละห้าคู่นะคะสำหรับเด่นสามนะคะ เด่นสาม สามก็จะมี สามสี่นะคะ สามห้า สามหกนะคะ สามเจ็ดจ้า แล้วก็สามแปดนะคะเด่นละห้าคู่นะคะพี่น้องจ๋า แคปหน้าจอไว้ได้นะคะหากมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวยินจะลองติ๊กตัวที่ชอบชอบนะคะ ยินก็คิดว่าหนึ่งกับสามจะมาด้วยกันอีกไหม หนึ่งกับสามจะมาด้วยกันอีกไหมเนาะอันนี้ก็ยังชอบอยู่นะคะหนึ่งสี่มาแล้วจะมาอีกไหม มาทั้งหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ ไม่แน่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ้ลหนึ่งจะมาไหมจ๊ะพี่น้องจ๋า สี่ เบิ้ลหนึ่งจะมาไหม แต่ส่วนมากช่วงนี้เบิ้ลจะมาเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า เน้นให้หกคู่เลย ชมพิจารณาดูนะคะ นี่ยินติ๊กชอบไว้หกคู่นะคะว่าจะมาตัวที่ยินติ๊กหรือเปล่านะคะเดี๋ยวยินจะเน้นรอบให้นะคะ จะมาตามรอบที่ยีนมาหรือเปล่าแต่ยีน ยีนคิดว่ารอบนี้นะคะสูตรสองนะคะ ดีไม่ดีจะมาทั้งสามนอยนะคะ ดีไม่ดีจะมาทั้งสามหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ พิเศษ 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 สำหรับเด่นหนึ่งยีนให้พิเศษกับ วี ไอ พี นะคะ เด่นหนึ่งนะคะสำหรับเด่นสามเนาะ สาม สาม สามนี่ก็อาจจะมาทั้งพิเศษหรือปกติหรือ วี ไอ พี ก็ได้นะคะยีน ส่วนสามเด่นสาม ยีนให้ปกติ ปกตินะคะ ปกติ ปกติกับ กับ กับพิเศษนะคะ ไม่ใช่ปกติกับ วี ไอ พี จ้ะพี่น้องจ๋า วี ไอ พี พี่น้องก็ชมพิจารณาดูนะคะ ยีนยีนว่าน่า น่าจะมาทั้งสามนอยนี่แหละค่ะแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนเหมือนกันเนาะยีนแค่เน้นรอบให้ดูเฉยๆนะคะ ว่ามันจะมาตามรอบที่ยีนเน้นให้หรือเปล่านะคะ เด่นหนึ่งเด่นหนึ่งยีนให้พิเศษพิเศษกับ วี ไอ พี นะคะสำหรับสาม สามนี่พิเศษก็มีสิทธิ์ที่จะมาอยู่นะคะมีสิทธิ์ที่จะมาอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าจะมาตามรอบที่ยีนเน้นให้ตลอดนะคะ มีสิทธิ์ที่จะมาพิเศษนะคะพิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะสำหรับเด่นสามนะคะ อันนี้ยีนแค่เน้นรอบให้เฉยๆนะคะลองดูนะคะว่าจะมาตามรอบที่ยีนเน้นให้ไหมคะ พี่น้องก็พิจารณาดูด้วยนะคะไม่ไม่ใช่ว่าที่ยีนเน้นให้ทุกตัวทุกรอบว่าจะมาตามที่ยีนเน้นให้นะคะ ค่ะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยจ้า ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า